ครับวันนี้มาพบกับเค้กอีกแล้วนะครับ ก็ นะครับอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ในกรุงเทพ ตรงไหนวะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ตลาดเดินเล่นนะครับ ตลาดเดินเล่น ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนู่นนะฮะ นู่นอย่างสวยมากเลย อยู่ ติด อะไรนะ ก่อนถึงร่มเกล้าครับ ข้างหน้าก็ร่มเกล้า อันนี้จะเป็นถนนบายพาสใช่หรือเปล่าไม่รู้มั่วเอา น่าจะใช่นะ ก็วันนี้ก็ มาเดินเล่นครับชิวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อ เบื่อแล้วบนโลกนี้ ตื่นมาก็ต้อง ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วก็ไปทำงาน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์หยุดงานเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาหาเที่ยวบ้าง relax อะไรบ้างนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ถ้าใครสนใจสินเชื่อ SCB นะครับ ตอนนี้เรามีสินเชื่อ ชื่อว่า Cardx Speedy Loan นะครับวงเงินอนุมัติสูงสุด 5 ล้านบาทของ ท่านเจ้าของกิจการ หรือว่าท่านเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดนะครับผม ถ้าใครสนใจยื่นกู้ ช่วงนี้ใครต้องการเงินทุนนะ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านได้หมดเลย ก็การอนุมัติก็จะขึ้นอยู่กับ statement ของทางลูกค้าด้วยแล้วก็ประวัติ ด้วยนะครับผม ประวัติอย่างเช่น ประวัติผ่อนสินเชื่อ ถ้าคุณมีประวัติผ่อนล่าช้าอะไรแบบเนี้ยทางธนาคารก็อาจจะไม่อนุมัติได้ แต่ถ้าคุณประวัติดีๆนะครับ ก็จะอนุมัติได้เยอะนะครับเขาก็จะดูจาก statement ดูจากรายรับของคุณด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ทักแชทหรือโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์หมายเลข 0820354345 นะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ